สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็ จะพาทุกท่านทุกคนมาชมค่ะหว่านปุ๋ยข้าวนาปังค่ะ อายุเขาก็ได้ประมาณยังบ่ทันได้ถึงเดือนเด้อค่ะ ยี่สิบกว่ามื้อค่ะ ชมจ้า นี่คือหว่านปุ๋ย มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ได้ หว่านปุ๋ยซอยลุงเด้อค่ะ อยู่ใกล้กันซอยเหลือจุนเจือกันไปค่ะ เพิ่นเห็นลุงหว่านเพิ่นก็เลยไปหว่านซอยจ้ะ นี่เป็นนาของลุงค่ะบ่แม่นนาของแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะเพิ่นก็มาหว่านปุ๋ย พ่อบ้านเห็นก็เลยไปหว่านซอยกันค่ะหว่านซอยลุง นี่จ้ะงามค่ะข้าวของลุงก็งามคือกันค่ะ ชมจ้าข้าวงามๆค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ สดชื่นแจ่มใส ท้องทุ่งสีเขียวท้องฟ้าสดใสค่ะ เพิ่นกำลังหว่านซอยกันอยู่จ้า นี่ค่ะ หว่าน ผิวๆบ่ได้ใส่หลายจ้ะพอให้อ่อยให้ข้าวขึ้นค่ะ หลังจากที่สูบน้ำใส่เรียบร้อยแล้วน้ำก็มี พอประมาณก็บ่ได้หลายเกินไป หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาปุ๋ยมาหว่านค่ะ นี่ค่ะ งามคือกันค่ะข้าวของลุงก็งามคือกันจ้ะ ซอยกันหว่านค่ะหว่านไปหว่านไปคนละหน้าค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า